โครงการทาทายไทยเกิดขึ้นจากความท้าทายที่จะแก้ปัญหาสำคัญของประเทศในระยะยาว โดยใช้งานวิจัยเป็นตัวขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช จัดการแถลงข่าวโครงการทาทายไทย Grand Challenges Thailand โดยร่วมมือกับเครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ หรือ คอบช ที่จะผลักดันและสนับสนุนการวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมในประเด็นใหญ่ๆ ที่มีความสำคัญ และสามารถตอบโจทย์การพัฒนาและแก้ไขปัญหาหลักของประเทศได้อย่างรวดเร็ว
ครับอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าจริงๆแล้วนั้นเนี่ยประเทศไทยเราคงมีปัญหา หรือมีแนวทางการพัฒนาเนี่ยในหลายๆด้านที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำงานด้วยกัน ไม่เคยรวมกลุ่มของผู้ที่เรียกว่า ให้ทุนวิจัย ไม่เคยรวมกลุ่มของนักวิจัยที่มาทำด้วยกันจนทั้งแก้ปัญหาได้จริง การทำโครงการทาทายไทยจึงเป็นการทำโครงการแบบครบวงจร โดยที่เราจะต้องคัดเลือกปัญหาที่เป็นเรื่องสำคัญมาก และส่งผลกระทบอย่างมากและปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยครับจะต้องถูกเรียกว่ามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นของผู้ที่จะใช้ประโยชน์หรือผู้ที่จะนำเอาไปใช้ เรามีปัญหาเรื่องของหมอกควันในภาคเหนือ ซึ่งส่งให้เกิดเรียกว่าผลเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่าปีละ สองพัน ล้าน แต่เราเนี่ยก็รู้วิธีการเช่นจากเผาป่าเผาทำลายข้าวโพด แล้วก็บอกเรามีวิธีการเก็บซังข้าวโพดมาทำแต่สุดท้ายนั้นเนี่ยมันมันไม่ครบวงจรที่ทำให้เขาเนี่ยเชื่อเราแล้วทำเพราะเขายังใช้วิธีเผาตามเดิมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราท้าทายว่าหลังจากที่เราทำโครงการนี้แล้วเนี่ยได้ ได้คำตอบบางอย่างมาแล้วเนี่ยครับเราสามารถจะแก้ปัญหาได้อาจจะเป็นระยะยาว สาม ปี ห้า ปี แต่จะวัดผลได้ชัดเจนครับว่ามันทำให้ลดปัญหานั้นได้จริงๆอย่างจังครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ